นี่นะคะว่าน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะสำหรับโมเมนต์ความสุขความฟินของสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ที่ล่าสุดค่ะในวันที่ ห้า ตุลาคม ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงาน Zenty Journey Exclusive Fan Meet กับซีนุนิว กับทริปสุดพิเศษกลางกรุง เรียกว่าซีนุนิวจะไปไหนก็ทำเอาบรรยากาศที่ตรงนั้นกลายเป็นสีชมพูไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้ไปส่องโมเมนต์กันค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคือหนูว่าสบายหัวหนูไม่ถึงแล้วเฮียตรงเนี้ย
จะบอกว่าหนูเตี้ยเหรอ อุ้ย ก็ โอเค ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ถึง
ก้มหัวเอา
หืม
วันนี้เราไม่ได้เป็นทัวร์เราเป็นทัวร์
หา
เซสปรีนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก็ได้
บอกแล้วให้เฮียขับ เราจะซิ่งไงซิ่ง
อืม
สวัสดีฮะทุกคนวันนี้
สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ อาจจะเดินไปลำบากหน่อยครับ หัวติดจริงเหรอจริง
ฮะ รู้ละเฮียต้องอาขากว้าง ขออนุญาตนะฮะวันนี้ โอเควันนี้มีเพลง หนูโหนแล้วหนูร้องไงนะโหยโหนเหรอ
หนูบอก <laughs> ไม่ใช่
ขออนุญาตนะฮะทุกคน
ง่ายเกินไป ใช่ไหม
อะไรก็ให้
แต่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก อืม
<laughs> ให้มันดูง่ายบ้าง
หืม ไม่เอาผมไม่ได้เป็นคนง่ายขนาดนั้น แต่ก็อาจจะไม่ค่อยยากด้วย มีกลางๆครับ
อย่าให้บอก
ฮะ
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 อ๋ออ๋อเขาปิดไมค์ไม่ทันปิดไมค์ไม่ทัน
<laughs> บอกอะไรเอ่ย เห็นอยู่
ฮะ
แต่ก็ไม่ค่อย
หนู
ฮะ
วิวสวยมาก
โอ้ย
แล้วหนูรู้ไหมว่าอะไรที่สวยกว่าวิว สนๆทุกคน อันนี้เดี๋ยวนะเอาไว้ไหมผมทำไมสองไม้
หืม วันนี้แม่ดูขาด moment นะ แม่เหมือนดูขาด moment มานาน
ขาดน้ำตาลลูกขาดน้ำตาล
อะไรนะแม่ดูผ่านโมเมนต์
เปล่า แม่เหมือนว่า <laughs>
อะไรอ่ะ
แม่หิว โอ้ยยังไม่เห็น
ปวดคอ
เวลามองต้อง
ยังไม่ปวดคอฮะตอนนี้
ที่พิธีกรเขากำลังจะ
เหมือนเหมือนหมาแล้วฮะ
ขอช่องหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าเหมือนอยู่นะ ไม่เมื่อยไม่เมื่อย ไม่
อยู่ข้างหน้า
แล้วเฮียอยู่ แล้วหนูทำอะไรหนูก็จะเข้าท่อนแล้วเนี่ย
ก็ถ้าหนูหนูค่อยเดินไปไง
ท่ามกลางดวงดาว คืนที่มี
หัวใจ เป็นภาพที่ฉัน จะเก็บไว้ ให้คงอยู่ชั่ว นิรันดร์ทุกวินาที มีแค่ เราจับมือฉันไว้แล้วทุกเรื่องราวจับมือฉันไว้แล้วทุกเรื่องราว
เลขคี่ใครอยู่เลขคี่เดี๋ยวตามซีใครอยู่เลขคู่ตามนุนิวนะคะ
หนูเอาเงินมาก่อน ไม่มีตังค์ซื้อดอกไม้
ไปได้เลยเหรอจีชูจีชูกันชี
วัน
นี้ไกด์น่ารักจังเลย
ห้ามกินนะเก็บไว้
โอเค
ใบละหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ลุงเลือกมาเลยฮะ อ่า ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวร่ำคอยด้วย
ซื้อดอกไม้ของตัวเอง
โอ้ แม่มีสี่สิบ
รวยแบงค์เขียวมาก
แม่มีสี่สิบ
มีแบงค์เทาไหม
โอ้ย
ทานตะวันไหม ทานตะวัน
เดี๋ยวชอบทานตะวันปะ ต่อเขาซี่ต่อเขาซี่
ต่อ
ต่อเขาลูก ต่อ
ดอกเดียวไหมดอกเดียวได้ไหม
เขา ลองดู
เอาเงินแม่ไปอีกคนละสี่สิบ
หนูจะเอาเงินแม่ไป
ได้
ได้ได้
อุ้ยทานตะวัน วาย
เหมือนเลยสีฟ้า
วาย
แต่ว่าต้องขอเงินแม่เพิ่มห้าสิบ
ได้
ได้
เดี๋ยวแม่ควักให้นะสี่สิบบาท
แม่ก็ใช้แค่ยี่สิบ
ให้จริงๆนะแล้วแม่จะเหลือยี่สิบนะแล้วแม่จะซื้ออะไรเลี้ยงไม่ได้กินลูกชิ้นแล้วแหละ เดี๋ยวแม่ให้
สามสิบ
ไปว่างใหม่
ค่ะ น้องนิวขาดกี่บาทลูก ขาดกี่บาท
二十株，二十株好，但是我打不开啊。อีกสิบบาทไม่ได้
อ๋อเงินที่เล่นเกมใช่ไหม
อย่าตอบเขาเลย
ซื้อดอกเดียวได้ไหม
อย่าเขินดิดารา มีพิรุธอ่ะ
สองต่อหนึ่งนะคะกับซีแล้วก็นุนิวรวมถึงได้เซลฟี่ด้วยนะคะสำหรับ top fan ยี่สิบสี่ คนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นแล้ว然后呢二十五号到五十四号，你们也有机会跟他们一起拍照，โอเคดังนั้นแล้วหมายเลข ยี่สิบห้า ถึงหมายเลข ห้าสิบสี่ นะคะก็คือแบบสามารถนะคะได้ไปถ่ายรูปนะคะกับนี่เลยซีและก็นุนิวของเรานะคะซึ่งสปีกินี่หล่อด้วยสวยแต่ไปยากนี่นะคะเอาล่ะแล้วนอกจากนั้นแล้ววันนี้บรรยากาศนะคะ
ใครยังไม่กินต้องกินนะ
นะ
ใครยังไม่กินต้องกินนะ
ดู
เพราะมันอร่อยมาก แต่วันนี้ผมลดน้ำหนักอยู่เลยอาจจะไม่กิน
อืม จริง ถ้าเข้าไปคำหนึ่งแล้วจะไม่จบที่หนึ่งคำ
ใช่
เราจะจบ
ไม่ได้
ที่หลายคำ
ไม่ได้ มันอ้วน โห ข้าวเหนียวมะม่วงไอติมเนี่ยอ้วนเลย
โอเค
เค เอฟ ซี ไม่อ้วน
อันนี้ก็ไม่อ้วนนะ
เออ อันนี้อาจจะไม่อยากกิน
มีอะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นเลย
ว้ายผู้ชายถอดเสื้อห้ามดู
ไม่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
รอดูไหนอะ
โอ้โห โอ้โห ไม่
ไหนรอ
ช่าง
อ๋อตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่แล้วเนี่ยชะเง้อกันเต็มเลย
อาการมันออกขนาดนี้เลยเหรอ
แม่แบบชะเง้อกันเต็มไปหมดเลย อ๋อจะไปช่วยเรื่องนั้นเหรอ
เลี้ยงเอาหน้ามาดูดีนะ ใช่เหรอ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปแล้วครับ ขอบคุณนะคะวันนี้ไว้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ครับทุกคน
谢谢大家นะ今天很开心
เจอกัน ใครว่างไปพรุ่งนี้ก็ไปได้นะครับผมเจอกัน
อ๋อ อืม อ่าเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ ผมเหรอ อาจจะยังนะ
ความสุขของเรานั่นเองนะคะที่เราจะได้มารับประทานดินเนอร์
ไม่ได้อยากจะเรียกร้องเพียงแค่อยากให้เธอมองยอมหมดแล้วทำทุกอย่างให้เธอรัก
ค่ะ ต่อไปให้ baby นอนกับ daddy ซีหรือว่าให้นอนกับปาปีนิว หรือว่าจะนอนด้วยกัน
ให้นอนด้วยกันแต่เบบีนอนกลาง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง D N two Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ